ไม่มีใครพลัดพรากจากใครเลยเหรอ
ถามผมส่วนตัวแล้วกันนะ ไม่มีครับ ยืนยันสวัสดีครับ
ครับ
เอ่อเจ้าของบ้านเขาไม่อนุญาตนะพี่ต้องขออภัยด้วยครับ
เอ่อเขาว่าไงบ้างอะครับพี่
เอาเป็นว่าเขาไม่อนุญาตแล้วกันครับเขาไม่สะดวกครับพี่
ครับผมไม่มีไม่มีใครพลัดพรากจากใครเลยเหรอ
ถามผมส่วนตัวแล้วกันนะ ไม่มีครับ ยืนยันสำหรับผมนะเพราะรู้จักกันมาหลายปีแล้วมีแค่พ่อแม่ลูกเท่านั้นเองครับ
และนี่ก็คือคำตอบที่เต้ยอีจันไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้เจรจากับเจ้าบ้านหลังเป้าหมายเลยค่ะ จึงไม่รู้เลยว่าบุคคลที่เราตามหามาตลอดนั้น จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกสาวของพ่อแดงหรือเปล่า และด้วยความเป็นส่วนตัวที่เราเองก็ไม่สามารถก้าวล้ำไปได้มากกว่านี้ ภารกิจแห่งความหวังเคสพ่อแดงจึงต้องพับเก็บไว้เท่านี้ก่อนละค่ะ
เขาบอกว่าพ่อแดงไม่ต้องเสียเสียอกเสียใจนะเขาจะมาเลี้ยงพ่อตอนแก่ๆแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดอย่างนี้ฟังลูกงั้นก็ตื้นตันแล้วไปเพื่ออนาคตลูกไป
อืม
แล้วกลับมาหาพ่อบ้างนะ
แล้วถ้าสมมติวันนี้ลูกสาวดูรายการอยู่อยากจะบอกอะไรไปถึงลูกสาวไหม
บอกพ่อคิดถึงมาก
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ความคิดถึงที่พ่อแดงเก็บไว้ในใจมาตลอด หกสิบ ปี แม้ตอนนี้จะไม่สามารถส่งไปถึงลูกสาวได้ แต่อย่างน้อยความอัดอั้นในหัวใจก็ถูกปลดปล่อยออกมาบ้างแล้วล่ะค่ะ และยังคงรอวันที่ปาฏิหาริย์มีจริง ให้ลูกสาวได้รับความรู้สึกของพ่อจริงๆในสักวันนะคะ
ฉันท้อแท้ ฉันอ่อนล้า
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า